สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ Amie Srismorn นะคะ วันนี้นะคะเอมี่ก็มาในคลิปพิเศษอีกแล้วนะคะ ซึ่งมีมาไม่บ่อยหรอกนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเอมี่จะมารีวิวนะคะ รีวิวอะไรนั้นต้องมาติดตามกันค่ะ
No, I don't wanna.
มามามาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเวลานะคะ มาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอมี่ค่ะอยากจะมานะคะนำเหนอมากเลยนะคะสำหรับน้องตัวนี้ค่ะน้องมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ กล่องดำๆนะกล่องดำๆเพื่อนๆหลายคนอาจจะอ๋อแล้วก็เก็ตแล้วนะคะ นั่นก็คือน้องแนวนั่นเองค่ะนะคะ ค่ะสำหรับน้องแนวจะเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เรามาเปิดพร้อมๆกัน แต่จริงๆแล้วเอมี่เปิดดูแล้วแหละเช็คของมารอบนึงนะคะ นะคะ แล้วเราก็ มาดูกันมารุ้นกันนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ ใหม่ๆสดๆหนังหอมๆนะคะ น้องแนวนะคะ Flap สิบเก้า นั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสีของปีนี้นะคะ มันก็จะออกสีประมาณเนี่ยค่ะ ม่วงๆพรำๆม่วงพรำเวลามันโดนแสงอะแต่ละที่มันจะ นี่นะคะ มัน ถ้ามองจากตรงนี้มันจะคล้ายๆสีเนวี่เนาะ แต่จริงๆมันเป็นสีม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าภายในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็ทั่วๆไปเลยก็จะมีถุงผ้านะคะ ของ Flap สิบเก้า นี่ก็จะไม่มีถุงชามัวเหมือนรุ่นคลาสสิกนะคะ
แล้วก็จะมี เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นโบที่แกะไปเรียบร้อยแล้วพร้อมดอกคาเมเลียนะคะ แล้วก็มีค่ะ booklet นะคะ แล้วก็จะมีถุงผ้าตรงนี้ไว้สำหรับเช็ดนะคะเช็ดกระเป๋านะคะ แล้วก็ นี่นะคะก็จะ บอกรายละเอียดนะคะ เป็นภาษาต่างๆเอ่ยนะคะ หลายๆคนที่เป็นสาวกชาแนลก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะประมาณนี้นะคะข้างใน โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกระเป๋ากันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับสาวกของ Chanel นะคะ เอมี่ว่าหลายๆคนก็เล็งรุ่นนี้ไว้เช่นกันใช่ไหมนะคะ แล้วก็ใบนี้จริงๆนี่เขาออกแบบเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ เมื่อปีคศ สองศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ เขาถึงเรียกว่า Chanel สิบเก้า นั่นเองนะคะ แล้วก็มันมีความที่แบบทั้งเท่ทั้งเก๋จะหรูก็ได้จะแบบว่าเท่ก็ได้ไปแบบ ไปในใบเดียวกันล่ะ เอมี่ก็เลยคิดว่ามันเป็นแบบ must have เลยรุ่นนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบ Chanel ต้องมีเลยนะ must have นะคะรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าเอมี่อ่ะก็คือแบบไปส่องดูพวกเซเลบทั้งไทยทั้งเทศ ถ้าได้ทั้งหญิงทั้งชายคือแบบอันนี้เป็นรุ่นแบบเรียกได้ว่าเป็น iconic ที่ควรจะต้องมีนะคะ ดูจากสายโซ่สายอะไรเอ่ยนะคะ มีทั้งแบบ สีทองสีรมควันในตัวเดียวนะคะ เรียกว่าเป็นกิมมิคของรุ่นนี้เลยทีเดียวนะคะ ค่ะเอมี่จะพามาดูด้านในนะคะสำหรับตัวนี้นะคะของเอมี่นะคะเป็นหนังแพะนะคะ ซึ่ง Flap สิบเก้า เนี่ยเขาได้ออกแบบมาในหลาย material เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังทวีตขนสัตว์ แบบกำมะหยี่ หนังแพะ หนังแกะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วอีกอื่นๆอีกเพื่อนๆลองไปเช็คดูในเว็บไซต์นะคะ แต่เอมี่อินกับเป็นหนังมากกว่านะคะ ตอนแรกที่ชั่งใจว่าจะซื้อดีไหม เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นหนังแบบเนี้ยเออหนังแพะ เพราะปกติเอมี่ซื้อชาแนลก็จะเป็นหนังคาเวียร์ที่มันดูแลรักษาง่าย แล้วก็เออไม่มีไม่รอยข่วนรอยขีดอะไรเงี้ยเราไม่ต้องมาระวังมาก แต่รุ่นนี้ต้องยอมต้องยอมนางจริงๆค่ะว่าเออยังไงฉันก็จะพยายามรักษาเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะความสวยความเก๋ของเขานะคะ ด้านในนะคะก็เป็นช่องโล่งๆโง่ๆเลยนะคะ แต่แบบนี้สามารถจุของได้เยอะมากนะคะ ซึ่งนะคะแล้วก็มีซิปด้านในนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นใส่ของแบบ จะเป็นเออนามบ่งนามบัตรนะคะ อันนี้จุๆใส่ทั้งโทรศัพท์ใส่ทั้งเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะลองเพื่อนๆจะใส่ได้เยอะอ่ะเออก็ลองไปดูเพราะว่าอันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับเอ่อ Classic Chanel Classic สิบเนาะ Medium อ่ะแต่เอมี่ว่ามันจุได้เยอะกว่านั้นอ่ะอืม นะคะแล้วก็ ข้างในนะคะก็จะมี number นะคะข้างในตรงนี้นะคะ เป็น serial number ที่มันเป็นโฮโลตรงกับการ์ดนะคะที่มีอยู่ นะคะ ดูสิคะด้านนี้นะคะ ต้องต้องรักษาเหมือนกันนะต้องรักษาน้องเลยแหละเพราะว่ามันไม่มีหมุดไม่มีเหมือดอะไรตรงข้างล่างเนี่ยเวลาเนาะใช้ก็ต้องระวังอย่างแรงนะคะ ในส่วนของสายนะคะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะมันก็จะเป็น สีตรงนี้นะคะ สีออกลมควันนะคะแล้วก็จะเป็นตรงนี้สีออก ทองทองนะคะมันก็คือได้หรูก็ได้เท่ก็ได้อะเออมันได้หมดเลยอะอันนี้คือมันดีค่ะดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ คุ้มค่าการรอคอยการแคะกระปุกของเอมี่มากเลยนะคะแล้วด้านหลังนะคะ ยังสามารถนี่ค่ะใส่ของที่แบบเฮ้ยเราเดินช้อปปิ้งแล้วเราแบบว่าขี้เกียจเปิดด้านหน้าอย่างเงี้ยเราก็จับยัดเนี่ยซึ่งเป็นคนแบบนั้นจริงๆเออจับพวกบิลพวกอะไรที่เราซื้อของจับยัดยัดยัดตรงนี้ได้สบายเลยทีเดียวนะคะ สีนี้เพราะว่าตอนแรกกับเอมี่ก็เล็งเป็นสีแบบ สีเทาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสีเทาหรือสีเบจอย่างเงี้ยคือก็ชอบนะชอบมากเลยแต่แบบกลัวกลัวตัวเองที่จะแบบว่าเป็นคนไม่ระวังแล้วก็เออมันจะเลอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอาสีแบบ ที่คิดว่าแบบอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ดำดำก็แบบรู้สึกว่าคนก็จะใช้เยอะเพราะมันเป็นสีที่ทำความสะอาดดูแลง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ ก็มาจบที่ตัวนี้เพราะมันก็สีเข้มเช่นกัน แล้วก็คิดว่าคนคงจะถือไม่ค่อยเยอะสีนี้อะไรอย่างเงี้ยคิดไปเองหรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจว่าอยากจะได้สีเข้มสีอ่อนหรือ ตามสะดวกเราจะเอาครบทุกสีนะคะ แล้วแต่ว่างบประมาณในกระเป๋าของเพื่อนๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอมี่ต้องขอตัวไปก่อนสำหรับใครที่นะคะ ชื่นชอบนะคะในการรีวิวอันสั้นๆของเอมี่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอมี่จะต้องขอตัวเพื่อนๆไปแต่เพียงแค่นี้นะคะ ไปหยอดกระปุกเพิ่มเติมเพื่อที่จะไปซื้อรุ่นต่างๆ รุ่นใหม่ๆอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆอีกนะคะ ในคลิปหน้าละกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เอมี่ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ